บอสนกเสียงวิหคออกมาไลฟ์สด พูดถึงประเด็น คือมีแฟนคลับ คือเพิ่นก็ออกมาชี้แจงว่าไม่มีใครไม่อยากมีแฟนคลับ ไม่มีใครไม่อยากถูกรักหรอกค่ะ ก็คือทุกคนอยากถูกรัก คือประเด็นคือการดูแลน้องอายอย่างเงี้ย
ดูแลไม่ทั่วถึง หมายถึงว่าการดูแลทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง แล้วบอสนกเข้าใจสำหรับ FC ที่รัก
รักมาก
รักมากๆ เออ
รักมาก แต่ว่าการฮักเพิ่นต้องเหมือนให้ชีวิตเพิ่นนำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาจะไปก้าวก่ายเพิ่นทุกเรื่อง จะไปบอกไปนั่นทุกเรื่อง เพราะว่าบางมื้อเพิ่นก็ยากยาก จักสิยากอีหยังแหน่ จักนำวง จักฝึกอีหยังแหน่เนาะ สิเตรียมเปิดฤดูกาลในฤดูกาลนี้ ในฤดูกาลที่ 5 นี้ จักยากอีหยังแหน่ แล้วก็น้องอายบาดนี้ น้องอายก็ไปเรียนเด้ช่วงนี้
เทิงเรียน เทิงเรียนพิเศษ
แม่น น้องอายก็ไปเรียน ก็ไปเรียนตามเด็กทั่วไปที่ต้องไปโรงเรียน แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลนำ จังซี้แหมพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าอะสิบ่ปล่อยลูกเลย สิจัดการนู่นนี่นั่น สิอิหยังสั่งลูกอย่างเดียว มันก็บ่ได้มีเวลาไปเบิ่ง 24 ชั่วโมงปานนั้นแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สั่งสอนเอา และน้องอายก็เป็นคนดี เป็นเด็กดีจังซี้แหม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากมาอัปเดตข่าวสาร แล้วก็อยากให้ไปฟังคลิปว่าบอสนกเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ในเรื่องเรื่องนี้ เพิ่นคือได้ออกมาไลฟ์สดเว้าถึงอีหยังแหน่ นี่ค่ะพี่น้อง
ผู้ลางคนฟังบ่ทัน แม่น สำหรับคลิปนี้
แม่น
พี่น้องอย่า พี่น้องเข้าใจความว่าฮักอยู่ครับ บ่ว่าสิเป็นฮักนกฮักลูกฮักไผก็แล้วแต่นะครับ คนในองค์กรเสียงวิหคใครก็แล้วแต่ ไม่มีใครไม่อยากถูกรักนะครับ ไม่มีใครไม่อยากมีแฟนคลับ อันนี้ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ คนที่รักมากจนเกินไปนกก็เข้าใจความรู้สึกอยู่นะครับ การแสดงออกถึงความรัก มันไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้ คือบางทีการดูแลจัดการนี่มันยากเลย
แม่น
พี่น้องเคยมีลูกปะ
มีค่ะ
เคยมีลูกมีหลานบ่ที่แบบว่าเขาต้องบอกนั่นบอกนี่อยู่ตลอด ต้องห่วงต้องใย เลิกเรียนมานั่นนี่นู่น ใช้ชีวิตแบบไหนยัง คือ มากกว่าคำว่าห่วงคือสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วมื้อหนึ่งนี่พ่อต้องเฮ็ดหยังแหน่ แม่ยายหนูต้องเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อนะครับ แล้วบัดนี้มีหลายคนที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับน้องอาอาย ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ แต่บางเทื่อความฮักเนี่ย มันเฮ็ดให้แบบว่า มันมากจนเกินไปอะครับ มันล้ำเส้น มันล้ำเส้น
ล้ำเส้น
ขอบเขตของคำว่าศิลปิน
กับแฟนคลับ
ศิลปินก็แม่นครับ ว่าคนนี่แหละ คนคือกันธรรมดานี่แหละ ก็บ่แม่นว่าบอกบ่ได้ บอกบ่ได้ บอกได้เบิด บอกได้เบิดครับ แต่ว่า คือบางเทื่อการเว้ามันต้องมีลิมิตไหมครับ บ่แม่นว่าสิใส่มาเต็มแม็กซ์เลย โดยการแบบคือจั่งที่ว่าบอสหนูโพสต์นี่ กรณีที่บอสหนูโพสต์ มันไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับ ทุกอย่างก็คือความรัก อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ
ทุกคนรัก รักน้องอ๊ะอาย
บ่เข้าใจคำว่าหวังดีกับคำว่าล้ำเส้น
ล้ำเส้นในการแบบเหมือนแฟนคลับล้ำเส้นไปหาศิลปิน
อ๊ะอายนี่
ค่ะ
เกินไป
ให้เข้าใจว่านกเป็นพ่อที่บ่มักให้คนเอาใจลูกนะครับ ผมบ่มักให้คนมา
แม่น
มาเอาใจลูก นกมองว่ามันเป็นการสปอยเด็กน้อย น้องอายต้องใช้ชีวิตคือจั่งคนอื่นให้ได้นะครับ อ๊ะอายต้องใช้ชีวิตคือจั่งคนในวงให้ได้ คือจั่งลูกน้องคนอื่นให้ได้ อ๊ะอายบ่แม่นเทวดาที่จะต้องแบบว่าได้รับสิทธิพิเศษแบบต่างจากคนอื่นมากจนเกินไป จนเฮ็ดให้อ๊ะอายเป็นเด็กน้อยที่เสียคน
แม่น
แต่อ๊ะอายต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตเอง เขาต้องรู้ว่า เนี่ย กว่าจะมีวันนี้ได้ กว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เขามาทางลัดก็จริงครับ ผมเอามาเป็นลูก แต่ว่าเขาต้องเรียนรู้เองด้วย บ่แม่นว่าเอะอะก็มีแต่ทำไม เอะอะทำไมอย่างนั้น เอะอะทำไมอย่างนี้ บ่ต้องเอาหยังหลายดอก เบิ่งลูกหลานเจ้าของอยู่บ้านนั่น หมู่เจ้าแฮ่งจ่มให้ลูกให้หลานดี
จ่ม
แม่นบ่ หมู่เจ้าแฮ่งฮ้ายแฮ่งตีลูกหลานบ่ต้อง ผมบ่เคยตีซ้ำ
เพิ่นบ่ค่อย
ฮักอ๊ะอายหลายกว่าหลานอยู่เฮือนพุ้น แต่ละคน
เออ นั่น
ฮักอ๊ะอายหลายกว่าหลานอยู่เฮือน น้องอ๊ะอาย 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 แต่ว่าลูกหลาน อีห่านี่ อีห่านี่ มึงจะมันเว้าหยังเว้าเหนียว แม่นบ่
แท้พี่น้อง
อันนี้คือความจริง
ความจริง
นั่นแหละ มิฉะนั้นคือ อย่าสปอยจนแบบ จนเป็นบ้าไหม จนแบบต้องอยากเว้า อยากแสดงความคิดเห็นจนตัดสินแทนเขาตรงนั้นตรงนี้ จริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรยากในการใช้ชีวิตอยู่กับนกพงศกร หรือว่าการอยู่บ้านเสียงวิหคนี่ครับ ผมปลูกฝังคน ปลูกฝังเด็กน้อย ปลูกฝังทุกคน บ่สิเป็นลูกเป็นหลาน ต้องทำงานเท่านั้นค่อยจะได้เงินใช้ บ่แม่นว่าเจ้าของมีเงินมีคำแล้วให้แบ่งน้องแบ่งนุ่งใช้จนกระทั่งว่าเขาบ่อยากเฮ็ดหยังเลยก็บ่ได้ ลูกก็เช่นเดียวกัน ฮักอ๊ะอายหลายกว่าหลานอยู่เฮือนแหม กว่าลูกอยู่เฮือนเจ้าของแหม มันผิด อย่าทำ ก่อนสิมาฮักอ๊ะอายนี่ ฮักลูกฮักเต้าฮักหลานเจ้าของก่อน มีความเข้าใจกับลูกกับหลานเจ้าของก่อน ก่อนสิมาเว้า ก่อนสิมาแนะนำคนอื่น
เว้าถืกค่ะ
มันความแล้วเนาะ
มันบ่แม่นผมบ่รับฟัง ผมรับฟังอยู่ แต่มันหลายโพด
มันหลายคนแนะนำไป แต่ปวดหัวนำเพิ่นเนาะ
มันบางทีมันย้อนแย้งแล้วครับ บางทีมันบ่เป็นตาคือ เจ้าของฮ้ายลูกหลานอยู่เป้งๆ อยู่นี่ บ่เตะมันใส่แก่ฝา ปกติว่าลูกว่าหลานเจ้าของเว้ายาก อย่าหัวแม่นล่ะ
โอ้ย <laughs> หัว ข้อยก็หัวกัน
อันนี้เฮาฮ้ายลูกเนี่ย เฮาบอกลูกเนี่ย ออกสื่อออกหยัง เพราะเราเป็นคนอยู่ในพื้นที่สื่อ
แม่น
เฮาเป็นคนของสังคม เฮาเป็นคนของสาธารณะ เราไลฟ์สดเราอะไร บางเทื่อบ่ด่าใส่สื่อ บ่บอกใส่สื่อ ก็ว่าบ่บอกบ่สอนลูกหลานลูกเต้า บัดนี้บางเทื่อเฮาเว้านี่ คำว่าเฮาเว้าเกินไป เด็กอ่อนไหวง่าย โอ้ย
กัดแก้ว
ปวดหัวนำลาวอีหลีเด้พี่เรื่องเถื่อ
มาสูนกันเนาะมื้อนี้ มันเจ้าของอยู่ละ อยู่บ้านว่าซั่น แส่หวายมูดลูกงงว่าซั่น นี่ละก็เลยมาบอกให้ฟังครับว่า บางเทื่อคือ เฮ้ย อาอายก็คนทั่วไป พ่อก็คนทั่วไปครับ
แม่น
ลูกผิดก็ต้องด่าลูก บ่แม่นลูกผิดมีแต่สิไปย้องลูกว่า เออ ลูกที่สุด ลูกไปเล่นน้ำไปหยังคือด่า เอ้า ก็เป็นห่วงแหม ลูกไปเล่นน้ำ หาเทื่อเขาบ่สำบาย หาเทื่อเขาตกน้ำตาย เขาเป็นนั่นเป็นนี่ เขาก็คิดเผื่อไปแม่นบ่
แม่น
นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าความฮัก ไม่ใช่การแบบลูกเก่งต้องยองยอ ยกลูกไว้หิ้ง หิ้งอีหยัง ลูกบ่แม่นพระพุทธรูป
นี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ แค่นี้ก็เนาะพี่น้อง ก็คือผู้ใดสิบ่เดือด ผู้ใดสิบ่อันนั้น เพราะว่าบางคนเขาล้ำเส้นเกินไปไง สิฮักลูกคือว่านั่นแหละ สิเอาไว้เทิงหิ้งพุ้นว่ามันบ่ถืก
บ่แม่นเทวดามาเกิด
แม่น เขาเอิ้นว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เราอย่าไปตามใจ อย่าไปสปอยเขาขนาดนั้น เรามีอะไรเราก็ต้องตักเตือน เราความเป็นห่วงอะพี่น้อง ความแบบ
ค่ะ
เออ บ่แม่นว่าเจ้าตามใจจนลูกหลานเจ้าเสียคน แล้วเขาบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยัง พ่อมีเงินแม่มีเงิน บ่เฮ็ดอีหยัง แล้วพ่อบ่มีพ่อมีแม่สักมื้อ เอา สิอยู่จั่งใด
แม่นแล้ว อาอายถ้าไม่เข้มแข็งต่อไปจะบริหารวงได้ไหม
แม่น
จั่งซี้พี่น้อง จนบอสเพิ่นต้องออกมาเว้า เพราะว่าบางคนน่ะ ไม่เข้าใจคำว่า บอกว่าตัวเองน่ะเป็นห่วง สั่งสอน เป็นห่วง
เป็นห่วง
แต่ที่จริงคุณล้ำเส้น
แม่น
ค่ะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นฮัก เพิ่นฮักแล้วก็หวังดีกับน้องอายแฮงเด้ คันซั้นเพิ่นสิไปเซ็นแบบว่าให้ถูกกฎหมายอะไรเลยเหรอ ว่ารับลูกเป็นลูก
เป็นบุตรบุญธรรม
บุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆ เออ คันซั้นเพิ่นสิเอาน้องอาอายมาอยู่นำจั่งซี้บ่ เอา ความเป็นพ่อคนน่ะพี่น้อง จั่งใดเพิ่นก็ต้องรักลูกเพิ่นอยู่แล้ว คือตอนนี้น้องอาอายก็ต้องไปเรียนไปใช้ชีวิตคือเด็กน้อยทั่วไป ความเป็นห่วงเพิ่นแฮงเป็นห่วง
แม่น
เพิ่นก็ตักเตือนอยู่แล้วในหลายๆ เรื่อง เห็นบ่ ที่เฮาเห็นน่ะ ออกสื่อออกหยังเพราะหยังบ่ เพิ่นเป็นคนของสังคมนำ เป็นหยังมันคือสั่งสอนลูกออกสื่อ นี่แหละ เพิ่นเป็นคนของสังคม เพิ่นเป็นศิลปินก็ต้องเห็นอยู่แล้ว นี่พี่น้องอย่าไปยากกับเพิ่นหลาย รักให้ถูกทาง รักศิลปินให้ถูกทาง อย่าล้ำเส้นจนเกินไปเนาะ ค่ะ สาวเนยเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาอัปเดตข่าวสารของบอสนกกับน้องอายไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ